สวัสดีค่ะเช้านี้ วันนี้ดอกลิลลี่เราออกดอกแล้ว เห็นไหม ลิลลี่เขาทนหนาวนะ ทนหนาวได้ลบติดลบสูงนะ ต้นนี้สีชมพูยังไม่ออก No, don't touch. ค่ะ ตอนนี้แบงค์เขาเปิดทำการแล้วนะ เดี๋ยวเรามาแวะทำธุระหน่อยนึงนะคะ วันนี้มาซื้อต้นไม้อีกแล้ว <laughs> ต้นนี้เหมือนจะสวย กลัวไม่ทนหนาวอะสิ เดี๋ยวนะ ดูแป๊บนึง มันจะสวยเวลาแต่งสวนจะสวย มันจะสวยนะดอกอะไรโอ้รถฉันไม่ยอมจอด รถไม่ยอมจอด ดอกนี้เหมือนจะสวย เอ๊ะ มันสวยดีนะ มันสีมันสดดีอะต้นเท่าไหร่นี่ แต่ไม่คงไม่ทนหิมะมั้งเนี่ยแบบนี้ เดี๋ยวนะอุ้ยได้-46 ซีได้-46เดี๋ยวนะ สีมันสวยดีอะต้นเท่าไหร่ไม่รู้ไม่บอกราคาด้วยทำไมไม่ค่อยบอกราคาเลยเบื่อจริงๆเลยซื้อของไม่ยอมติดราคา ค่ะหลังจากที่เราซื้อต้นไม้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเอารถแคมปิ้งก่อนนะคะ วันนี้มาเอารถแคมปิ้ง เตรียมไปแคมปิ้ง แต่แดดไม่มีอีกแล้ว แดดมีแป๊บเดียว
Mommy. Dad.
เขาไปช้อปปิ้งมาด้วยนะ เมื่อกี้ซื้อต้นไม้มาด้วยนะ เอาต้นไม้ไปลงที่บ้านแล้ว ซื้อต้นไม้อีกแล้ว ดอกไม้ บ้าดอกไม้มากเลยเรา
Here.
You stay here for minutes, okay?
I don't like it.
Why not?
Here for a minute. I want to not to stay on outside.
อยากจะออก
I want to get off the mirror.
พาคนหล่อมาเที่ยว คนสวยอยู่นี่ <laughs> คนสวยจอมดื้อ คนสวย คนสวยจอมดื้อ
You have to take this one?
Yeah. อย่าเลอะหมดลูก สำรวจโลกเหรอลูกเอ๊ะ สองคนพี่น้อง ที่นี่เป็นที่เก็บรถเขานะ ฝากเก็บไว้ ที่หน้าบ้านเราเขาไม่ให้จอดนะ มันแคบไง อันตรายด้วย เขาไม่ให้จอดหน้าหิมะ ก็เลยต้องมาฝากจอดไว้ที่นี่ หนุ่มน้อย <laughs> หนุ่มน้อยเก็บดอกไม้ เก็บดอกฟันสิงโต
Mom, I turning. Mommy, I turning, Mommy.
นะ มาขยับรถหน่อย ได้ต้นไม้มาอีกแล้ว แต่ต้นนี้ไม่ทนหิมะนะ แต่มันสวยดี ไว้แต่งสวนจัดสวนสวยดีแบบนี้ มันไม่ทนหิมะมันไม่ได้นะ กุหลาบก็ไม่ได้นะ ได้กุหลาบมาต้นหนึ่งด้วยกุหลาบเถา แกะไม่ได้อีกเอ้า มันสวยดีนะต้นเนี้ย ถ้าแต่งสวนจัดสวนมันจะขึ้นไงมันจะสวยต้นไม้แบบนี้ ไม่รู้จักตรงไหน ที่ปลูกก็แคบแคบคับแคบเหลือเกิน <laughs> ที่ปลูกก็ไม่ค่อยจะมี <laughs> ซื้อจังเลย มันสวยแพ้ความงาม กุหลาบนี่ก็สวยเห็นไหมมันจะเป็นแบบเถา มันจะเป็นเถาสวยดีนะ มันไม่ทนหิมะนะกุหลาบเนี่ย มาแล้วรถ ดอกไม้ฉัน แป๊บเดียว <laughs> เหี่ยวเลยกลับมาแป๊บเดียวเหี่ยวเลย มันต้องรดน้ำหน่อย เตรียมแคมปิ้งแล้วอ่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงบ้านละ มาดูกันได้เลย เยอะมากเลย ได้เยอะมากเลย ขวดนมเด็กได้มา2 ขวดใหม่ เขาใช้อยู่ อันนี้ขวดนึง ขวดนมเด็กยังแพงอ่ะ เนี่ยเกือบ200 บาทขวดหนึ่งนะ ซื้อมา3 ขวด เพราะว่าไอ้ตัวเล็กกัดจุก ขาดเรียบเลยไอ้ตัวเล็กนะ <coughs> ซีเรียล แต่เด็กไม่ค่อยกินหรอก คุณพ่อจะกินเอง คุณพ่อบอก <laughs> อันนี้มีแต่ซีเรียลหมดเลยนี่หว่า ซีเรียล มีทั้งแบบเป็นแท่งก็มี อันนี้ไม่ต้องแกะ ให้เขามาดูเอาเอง ซีเรียล ปลา อะไรนะ ปลาจาระเม็ดนะ ได้มา4ถุง ได้มา8ตัว ช็อปแหลกลานวันนี้ <laughs> ช็อปของกิน ของกินของใช้ ปลาหมึก นี่ปลาหมึกนี่อร่อย เนี่ยปลาหมึกหนวดนี่อร่อย เอามา4แพ็ค แพ็ค100 กว่าบาทนะ ประมาณ150 บาทได้ปลานี่ ปลานิล แต่ว่าเขาทำ เป็นเนื้อมาแล้วนะ ไม่มีกั้ง สบาย <laughs> มา2 ถุง ชอบแหลกลานวันนี้ ของกิน หนักไปทางของกิน ให้เด็กกินเรากินด้วย ปลาหมึก หนวดปลาหมึก ลิ้นจี่กระป๋อง บางทีอยากกินเหมือนกันนะ คิดถึงเมืองไทย <laughs> กินลิ้นจี่กระป๋องแทน นมเปรี้ยวเด็กนี่นะ ของจีนนะ โยเกิร์ต เป็นโยเกิร์ต แต่ว่าเป็นนมนะ หนวดปลาหมึก <laughs> ชอบมาก ซื้อเยอะเลย ชอบมาก ด้านนี้บ้าง ฮานามิ <laughs> ของเกาหลีมาอันนี้นะ ไม่ใช่ของไทยนะ รู้สึกจะเป็นของเกาหลี ของไทยจะอร่อยกว่านะ <laughs> ของไทยจะแซ่บกว่า แต่ไม่มี มีแต่ของเกาหลี รู้สึกว่าจะเป็นของเกาหลีนะ เคยอ่าน ใช่ Korea มาจาก Korea นี้ น้ำจิ้มไก่ได้มาแพ็คหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่แพ็คขวดหนึ่ง ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ลืม2-3 ดอลลาร์3 ดอลลาร์กว่านี่ เกือบเกือบ100 บาท ส้มประมาณ150โอ้150 บาทได้ส้ม อันนี้ mosquito สำหรับยุงกัด เวลาหลังจากที่ยุงกัดอะนะสำหรับเด็ก after bite ยุงชุมมากช่วงนี้นะ จะเข้าหน้าร้อนยุงชุมมาก ลูกผักชีอันนี้ เผื่อมาทำมันใส่หมักหมูได้ทำอะไรได้ ไม่เคยใช้เดี๋ยวลองดู ลูกผักชี ไม่มีรากผักชีมีลูกแทน <coughs> นี่ ถั่วฝักยาว จะมาทำทอดมันทำไมมันเหี่ยวเหี่ยวดำดำมันซื้อไปเจอทีไรมีแต่เหี่ยวดำดำไม่มีสดๆเลยนะ แถมผอมมากเลยนะ <laughs> ใช้ได้มั้ง <laughs> ของเต็มหมดละ ของเยอะมากเลย อันนี้ผูกโอ้ผูกซะแน่นเลย เขาไม่ให้ใช้ถุงผ้าแล้วนะที่เนี่ย เขากลัวโควิดไงเชื้อโรคมันอยู่ที่ผ้าได้ไงเขาให้ใช้พลาสติกแทนเราต้องซื้อถุงพลาสติกเขาใช้นะ คะน้า อันนี้เครื่องบาร์บีคิวเขา ข้าวโพด ข้าวโพดได้มา12 ดอก ว่าเขาซื้อเขาให้ซื้อเป็นเซตไง ให้ซื้อเป็นหกดอก ถึงจะได้50 เซน ดอกละ50 เซนเนี่ย ประมาณ10 12 13 บาท ดอกหนึ่ง ตอนนี้ลดราคาไง ถ้าไม่ใช่ช่วงหน้าข้าวโพดนี่จะดอกหนึ่งประมาณ20 กว่าบาท แต่มันสดดีไง สดดี อันนี้เป็นเครื่องกระป๋องของสามีเขาเป็นพวกถั่วอะไรของเขานะ เยอะเลยหลายกระป๋องเลยนะ ไม่ต้องรื้อ <laughs> เต็มหมดแล้วบนโต๊ะ น้ำส้มสายชู กะลอนนี้ เต็มหมดแล้ว เหลืออีก 2-3 ถุงยังไม่หมด เต็มหมดเลยวันนี้ซื้อของเยอะ ข้าวโพดมินิอีก อ้าวสรุปแล้วซื้อ แสดงว่าหยิบส้มมาคนละถุง หยิบคนละที <laughs> ได้ส้ม2ถุงหรือว่าเอาถุงเดียว ซื้อทิ้ง จริงๆเราก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะ แต่เด็กไง เด็กกินยากก็ต้องหาอาหารให้มันหลากหลายนะ เบคอน สามีชอบกินเบคอนตอนเช้า เราไม่กินก็ได้แต่สามีชอบไง ฝรั่งชอบกินเบคอน เราชอบกินอาหารไทยไง กับข้าวตอนเช้าข้าวต้มไม่ก็ไข่เจียวอะไรก็ว่ากันไป แต่สามีต้องกิน เขาต้องกินข้าวเบคอน ไม่งั้นเขาจะไม่กินนะ ไม่ค่อยกิน หมู วันนี้หมูถูกนะ14 ดอลไม่แพง เดี๋ยวไปแช่ นานแล้วออกจากตู้เย็นนานแล้ว
Hey. Katie just gave me a bottle of wine. Here, you should try it.
What?
Just try it.
Why not?
It's awesome. It's white wine. Just take.
บอกเพื่อนเอามา เอาไวน์มาให้ขวดนึง เพื่อนข้างบ้าน บอกว่าไวน์ดีมาก ทำให้เราชิมแล้วบอกฉันไม่รู้หรอกมันดีแตกต่างกันยังไง ไม่รู้หรอก เครื่องบาร์บีคิวเขาซอสบาร์บีคิวเขาฝรั่งชอบซอสแบบนี้ ทำเองก็ได้ซอสบาร์บีคิว ซื้อมาหลายอันจังเลย <coughs> นี่อะไร tomato soup มะเขือเทศ ซุปมะเขือเทศ มาลดราคามั้ง ซื้อมา4กระปุก <coughs> แตงโมอีกลูกนึงอยู่ข้างล่าง <coughs> โอ้ แตงโม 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 ให้ซื้อลูกอีกเล็ก ลูกเล็กๆนั่นดีกว่า หวานกว่า อันนี้ไม่ บางทีไม่ค่อยหวาน มันใหญ่ ลูกมันใหญ่ ราคาเท่ากันแหละ ลูกมันใหญ่ หมดละ หมดแล้ว แค่นี้แหละเพื่อนๆ ดูดิ เดี๋ยวต้องหาที่เก็บมันนี่นมอีกนะ นมนี่แช่ในโรงรถไปแล้วไม่ต้องหิ้วเข้ามาหนัก <laughs> แช่ข้างนอกไป ค่ะ ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ